มาแต่เฮือน มาแต่เฮือนเนี่ยไม่ไงกระโดดโย่โย่โย่เฮือนน้ำมันนะ โยโย่มาดีใจนะเศรษฐีใหม่เว้ย
ในหน้าบ้านเขียนว่านายจันโทพิทักษ์เลขที่250
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
ครับนี่บรรยากาศของ โอ้ ครับ ครับนี่ คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือคนนี้นะครับ
ไปอาบน้ำไปเล่นตัวเองนี่
อ่ะ
อ้าว
เอาคนไหนหัวล้านล้านคือหัวล้านคือ
เขาไปใส่มา
แม่นักข่าวเจ้า
ถึงเลขกับไปหุ่งว่าถือกับไปพุ่นเนาะแจ้ง
ไปแจ้งความเนาะ
บันทึกประจำวัน
ไปลงบันทึกไว้เนาะ
ครับ
เขาถือจังไหนครับได้เลขมาแต่ไสคือมาถือ
ผมซื้อบ้านเลขที่เจ้าของครับ
พ่อแม่ที่เหลย
แม่นั่น เสียแล้วว่าฝันว่าอายเพิ่นอ้าวนี่เอาเงิน ไปให้เอวแน่คือให้แม่นะ
อ๋อ
คือสิเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่นั่นละ
ครับครับ
แล้วนั่นก็บริจาควัดหยังแน่ก็ เหลือไว้ใช้ตั้งโต
ก็คือว่าเขาฝันว่าอ้ายบอกว่าให้เอาเงินไปให้แม่
ครับ
อืม
เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญให้เพิ่นนั่นล่ะคือ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาเงินให้ปึกบักใหญ่หนึ่งว่ะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้คิดดอกครับ ผมว่า แต่บ่ถือก็เลยมาเบิ่งว่าคือแต่มัน ซื้อตัวนี้นะมากลับมาเบิ่งในรถยางอ้อมรถสามรอบพุ่น
ครับ
ดีใจ
แต่มันบ่แน่ใจมันสิเป็นบ้าเนาะ
ครับ
มันยางอ้อมรถก็เลย
ดีใจเนาะดีใจนำ
นี่จะเปิดลอตเตอรี่
เออ
เรียงยายเรา
ครับขอ ครับ
เนี่ยเปิดลอตเตอรี่
โอ้ยได้สองใบได้คู่หนึ่งนี่นะ
สามสามหัวหน้าสาม
สามบ่
ครับสามใบแล้วก็ขอเบิ่งชุดมันว่าเป็นชุดไหนนะครับ จะมี ครับ
ผูกแขนไว้เนาะคนใดจ้ะ
ฮัลโหล
โอเค เก็บเลยครับเก็บเลยครับเก็บ ครับ
แม่กลับ
เขาสื่ออยู่ไส
หลานมาขายให้ครับ
อ๋อมีคนมาขายให้ขายให้อยู่นี่บ่
ครับกับเพิ่นหลานเพิ่นขายลอตเตอรี่เพิ่นโทรบอกเพิ่นเอา90 0 05กับ50ให้แน่
โอ้เขาจะเป็นหยังโตได้บ่
อ้าว ครับ
เอาไปหมดเอาไปหมด บ่ได้ใส่มาไปลง ข่าวหลายรอบแล้ว ก็ย่างไปย่างมา ข่อยตื่นเต้นแฮง เขาบอกว่า
เขาบ่ทันได้เสีย
บ่ได้ยินเสียงพวกเจ้าเองก็ว่าเป็นอิหยังกันเนาะ
เออ
ท่านได้เงินเดี๋ยวเพิ่นให้เอง